Your team.
ใช่ใช่
พอมันแตกแล้ว
กดจากความที่แบบ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมพาทุกคนกลับมาอยู่กับปืนสกาอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่ใช่สกากระบอกเดิมนะครับสกากระบอกนี้นะครับมันอยู่ในหมวด Battle Rifle นะครับหรือในชื่อจริงของมันคือสกา S นะครับกระบอกนี้นะครับจะเป็นรุ่นอัปเกรดกระสุนนะครับเป็น เจ็ดจุดหกสอง นะครับความแรงเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับแถมมากับแรงดีดที่มากขึ้นด้วยนะครับแต่ว่าเซตของแต่งเซตนี้นะครับจะเป็นเซตที่ช่วยลดแรงดีดได้มากที่สุดละเรามาที่ Muzzle ก่อนเลยนะครับผมใส่เป็นตัวที่เพิ่ม Recoil Control แนวนอนมากที่สุดนะครับคือมันจะส่ายซ้ายขวาน้อยมากๆนะครับตัวนี้แล้วผมก็จูนเรื่องการคลิก Recoil แล้วก็ Recoil แนวนอนเพิ่มเข้าไปอีกนะครับคือปืนนี้เนี่ยมันแนวตั้งก็หนักนะครับแต่ว่าแนวนอนอ่ะมันหนักกว่าแนวตั้งเนี่ยเราคุมได้นะครับเราใส่แนวนอนให้มันส่ายซ้ายขวาให้น้อยที่สุดดีกว่าแล้วแนวตั้งเนี่ยเราไปคุมเองนะครับส่วน Under Barrel นะครับผมใส่เป็น F-Tac Ripper นะครับแล้วก็จูนเรื่อง Recoil ทั้ง สอง อันเข้าไปอีกนะครับกระสุนนะครับผมใส่เป็น High Velocity กระสุนเดินทางเร็วขึ้นนะครับตั้งแต่แต่ง อาร์ บี เค แล้วใส่กระสุนนี้ผมรู้สึกว่า ของแต่งชิ้นนี้มันดีมากเลยทำให้กระสุนแบบเดินทางเร็วขึ้นเยอะนะครับแล้วผมก็จูนกระสุนเดินทางเร็วขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็มีจูนระยะ damage เข้าไปด้วยนะครับกระสุนใส่ ห้าสิบ นะครับส่วนกล้องผมใส่เป็นคูณ สามจุดสี่ แล้วก็จูนกล้องเรื่อง เอ ดี เอส Speed เร็วขึ้นนะครับแล้วก็ถอยกล้องให้เข้าใกล้ตามากขึ้นนะครับเป้ามันจะดูใหญ่ขึ้นนะครับโอเคของแต่ง สกา S นะครับสการุ่นอัปเกรดก็มีประมาณนี้นะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเรื่องปืนของเข้ามาได้เหมือนเดิมนะครับส่วนช่วงบ่ายๆเย็นๆก็ตามมาดูไลฟ์สตรีมได้บน Twitch ที วี ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับสตรีมถึงช่วงดึกๆเลย
Hostile U A V in the area.
เดี๋ยวบ้านหน้าก่อน
เดี๋ยวข้างหน้า เดี๋ยวมันจะเป็น
เฮ้ยมันหายไปไหนอะ
หายไปไหนวะ นู่นนะไปรวม
Target area marked. You're cleared hot.
เอาแล้วไหม
มันไม่น่าไปวิ่งเลยขนาดนั้นนะ ในบ้านน้องหนึ่ง ไม่ตายพี่ข้างหลังหลังหลัง
Check fire! Target down!
น้องหนึ่ง
Neutralized. You're clear.
เฮ้ยมีอีกเหรอโอ้โห
Gas is inbound. Marking new safe zone.
โอ้
บายบายบาย
I got you.
โคตรเยอะเลยบอทคมจัดเลยครับ
เก็บบอตตี้ไป เก็บบอตตี้
มาเต็ม น้องหนึ่งแล้วน้องหนึ่งแล้ว
Positive I D on the bounty target.
เฮ้ยวัด
Eliminate them.
บ้านผมบ้านผม
ลงมาเติมแล้วลงมาเติมแล้ว เยอะ
Gas is inbound.
นี่ของโคตรเยอะ
Planting cluster mine.
Five. Five of your team is outside the safe zone. All bounty targets are down.
หมดตี้ เหรอ
มาแล้วมาแล้ว
Well done.
ไอ้สุดยอดอืม
Took a round.
มันจะแยกไม่ออกแล้วนะคนกับบอทกัน
One one requesting recon at this time.
Copy. U A V is on station. Recon online.
มาอีกสี
U A V overhead.
่ ตัวมั้ง
ติดมาตั้งตัวนึง
เอา
ขวาเอ้าทางตันที่
โอ้โหยืนนานไปหน่อยพี่ พี่สี่ตัวถอยเลยก็ได้ อุ้ยได้ได้บอกดาวแล้ว เว้ย ค่อยเล่นพี่ค่อยเล่นพี่สี่ตัวสี่ตัว
คนไทยคนไทยนี่หว่า ปั๊มก่อนเลยปั๊มก่อนเลย มันอยู่ข้างเห็นแล้วปั๊มก่อนเลย ให้มันเข้ามาในนี้ก่อน
เฮ้ยโดนยิงที่เอ้ยยิงทะลุ
มันอยู่มันอยู่ประตูมันอยู่ประตู
เหี้ยอะไรวะ
โอ้โหโดนว่ะ
You're the last one on your squad. Finish the job.
Target area marked. You're cleared hot.
ยิงทะลุอะ ยิงพี่โดนผมแน่เลยวะ
โอ้โหไฟ เยอะไฟก็แม่นเกินไป เออเนี่ยจะปลดสโคปนี้แหละได้แล้วเนี่ย พี่ว่ามันดีนะ
ปจากปืนอะไร
ปลดจากความนี่แหละ ปืนไอเอที
วงมา
พี เอส อ่ะ น่าจะเท่าไหร่มั้ง
ขอตังค์หน่อยครับ เอากระบะออกแล้วกัน โมบายเหรอภาคโมบายเหรอ เล่น iPad ได้แล้วเหรอ ทางตรงแล้วล่ะอู้ อู้ สาม สอง หนึ่ง ไม่พี่ไหมผมขับได้อะมันหมด
ไหลไหลไหล
มาแล้ว เฮ้ย
มีคนชุบ ไอ้ตัวชุบไปไหนแล้ววะ มาร์คหาย
บุด
เฮ้ย มีคนเรือนะคนขับเรือ
พกคู่มันโกงไป
คนคนขับ
ไปไหนอะพี่ชาย
แตกแตก เรือ
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
โดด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 
มีกล่องกระสุนปะ
ไม่มีเลย แต่มาเก็บของพวกนี้ได้นะ
Your team is in the safe zone.
ไม่ขับกับรถไฟเฮ้ยเจอแป๊บนึงนะ เฮ้ยเอาฮอโอ้โหมันไปฮอใหญ่มาไอตีเรือเมื่อกี้พี่
เนี่ย
ชิบหายแล้ว
ตัวเดียวตัวเดียว
บอสเหรอบอสเหรอ
Target area marked.
หืม
You're cleared hot.
ทันไหมดูดิมันเอาเอาฮอออกทันไหม บัม
Helo destroyed.
พี่มันโดดนานแล้ววะ ไม่มีคิวเลย ตรงนี้มีคน
Moving here.
ถ้าไปต้องมีรถ ไปยูให้รอบหนึ่ง
One one requesting recon at this time.
นี่ไง
โอ้ไปที่บ้านกันปะไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
Online.
เฮ้ย บ้านนั้นยิงใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
พอมันแตกแล้ว น็อกน็อกน็อก
เฮ้ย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 
เฮ้ย โว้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  เข้าบ้านมันก่อนนะ
เมื่อกี้มีคนยิงมา
เพื่อนมันมีเพื่อนมันอยู่ผมเห็นละ
U A V is exiting the A O.
ก่อนตายมันกดโยน cluster mine พี่เชี่ยดูดิมันลงไปข้างล่างผมยิงก่อน แล้วยิงตัวใหญ่อันเดียวก็จบเลยนี่หว่าพี่ cluster mine อ่ะหาตัวใหญ่ยิง แต่ไหนขออ่ะลิงก์เหรอ มีเล่นลงคลิปไปแล้วนะ ตรงทาง stadium ก็เยอะใช่ปะเมื่อกี้ เฮ้ยเจอแล้วหนึ่งนาย
Got gas moving in.
ไกลไกลใกล้
ไกลอยู่ อืมนัดเดียว
Your team made it to the safe zone.
เฮ้ยมีอีกตัว มองไม่เห็นเป้าเลย <laughs> สายชิบหาย ครบตี้เหรอพี่
เขา
ไอตัวข้างล่างเมื่อกี้ตายตรงไหนอะ
ตาย ตรงนี้ โอ้ยืนนิ่งๆเลยวะอืมทนายกูคิดถึงเลย
ไม่ถึงเลย เอฟ ซี พี่หมี ช่วงนี้พี่หมีน่าจะติดเรียนครับเฮ้ยพี่มีคน มาตรงโหลด พี่หลังเรามีนะตรงโหลดอะตีกันอยู่
Hostiles are using recon. Gas is closing. Get to the new safe zone.
มันลาดผม วงมันลาดผม
เฮียไม่ได้ยืนซ้ำ มีซ้ายอีกตัวนะ
ซ้ายอีกโอเคเห็นแล้ว
ซ้ายอ่ะซ้าย
พี่ระวังซ้ายยิงนะ
เฮ้ยมันโดนใครยิงวะ
มันยิงผมเนี่ย
โดนใครวะเนี่ย
เพื่อนมันอยู่ตรงนั้นนะ กระสุนจะหมดวะ
Hostile airstrike incoming.
นั่นไงพี่ผม โดน position
You're losing ground.
ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้
เหมือนกันเหมือนกัน
Hostile U A V in the area. Your team has entered the safe zone.
วิ่งอยู่นี่ละ เอาได้พี่ปิดตัวนี้ได้ปิดตัวนี้ได้ เอา
เอ้ย
Only
ไปไหนแล้ววะ
เสียงชิด
ten are left.
เสียงชิด เฮียแม่งขับรถ
ก็สองแตกก็สองแตก
แหม มีบีบแต่ด้วยไอ้เอ้ย
<laughs> ปันปันได้ปันปันได้ แป๊บนึงพี่โทรศัพท์เข้า
เฮ้ยมันกลับมานะ
มาแล้วมาแล้ว
ยัง เอากระสุนมาให้กูมึงอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยรถระเบิด
พี่มันรู้ว่าผม เอ เอฟ เค มันรีบขับรถมาเลยพี่วางไงไหม เอาดอกกระสุนให้ผมหน่อยดิ เอ อาร์ หมดเฮ้ยคนมา มี อาร์ ปะ พี่มี อาร์ ปะ
Be advised, you have teammates outside the safe
มีมีมี
ขอหน่อยขอหน่อย
zone.
มีเท่าไหร่วะเนี่ยของร้อยสิบได้อยู่ เหลือไอ้ตีบนเขาแน่เลยวะ
Enemy U A V overhead.
พี่เล่นบนได้นะเล่นบนได้นะ ยิงกันอยู่พี่
ว่าไงอ่าแจมปะ
สองสี่สองสี่ยิงเสร็จแล้ว พี่เชียร์ไปก่อนนะอย่าเพิ่งดันนะ
ทีละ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 
น้องหนึ่งน้องหนึ่งขวามือ ปั๊มก่อนนะปั๊มก่อนนะในบ้านอีกสองตัว
โดนตันพี่โดนตัน
เดี๋ยวผมรีบไปผมรีบไป
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
สมองให้อยู่สมองให้อยู่
เฮ้ย
เดี๋ยวได้ปะ เฮ้ย หลังยิงไอ้เหี้ยแม่งอยู่หลังประตู อ๋อ เย็ดลูตัดท้ายด้วย ตอนนี้ได้ยี่สิบ เยอะเกิน
Only five remain. You were close.
ยี่สิบยี่มีพ่อหนุ่มรถซิ่งมาเขาบอกว่าเฮ้ยกระสุนหมดเหรอ เอาโดเนทไปเอาเดฟเลย